วันนี้เราจะมาเล่น Pillar Chase 2 ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อน ROO มี เราจะไปในช่วงที่เรากำลังเล่นกันเลย กระดากระดีกระดากระดากโอ้อ้อมบิง ว้าว น่ากลัวจังเลยครับ น่ากลัวจังเลยครับ เจอแหวนหนึ่งแหวน เอาไปทำอะไร แหวนอีกหนึ่งแหวน น้ำมันแหวนอีกหนึ่งแหวน เราต้องระวัง เราต้องระวัง เอเลี่ยนของเวเปอร์ไว้ เฮ้ยปีศาจตกอับมาแล้ว เสียงอะไร เฮ้ย เอเลี่ยนเหรอ เออเอเลี่ยน หรือว่าซอมบี้วะ ระหว่างที่เพื่อนกำลังโดนไล่มา คนที่ตายไปน่าจะเป็นเอเลี่ยนด้วย จะกลายเป็นซอมบี้ เสียงอีหยัง เฮ้ยนักเคิล ได้ยินหัวแบกไปเลยไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนวะ เอาใช้หมด ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆก็ทิ้ง ฉันมองนะไม่ มองไม่เห็นเลย เสียงอะไรวะ มาแล้ว ใช่หรือเปล่าวะปลานักเคิล กี่เผยเหยียบ คืออะไร แหว ไม่อยู่ไหนวะ แล้วแหวนอีกสองมันก็จะหาครบแล้ว แล้วก็ล่วง เจอ แหวนได้อยู่ด้านหน้า ไอ้บ้าเอ๋ย เฮ้ยเพื่อนสบายดีบอ สบายดีบอ เฮ้ย แพ็กแมน น้อยก็เจอนี่ ว่างเปล่า ถ้ามันมีอะไรนะ แพ็กแมน ประตูอยู่ด้านหน้า อยู่ทางนี้แน่เลยเฮ้ยแพ็กแมน เข้ามาในทางตันทำไม รอกันมาอีก แพ็กแมน แพ็กแมน มึงแค่เพื่อนกูเหรอแพ็กแมน แพ็กแมน แพ็กแมน ว้า ว้าปากเหม็นใช้ได้นะเพื่อน ดอเบิร์ต ลูซี่ มันชื่อตัวแล้วเนี่ย เหมือนแมงมุมเลยตัวบ้าเลยวะ งง Sorry, out of service เหรอ เฮ้ย ฟูวาเตฟูวาเต ฟูวาเต มันตาเหล่หรือไงวะฟูวาเต นี่มันห้องแล้วเนี่ย ไปตามเบคอนผู้เชี่ยวชาญคนนั้นกันดีกว่า นี่แล้วใครเข้านี้ดีกว่า เสียงอะไรวะ ฟูวาติฟูวาติ พี่จ๋าจะไล่นะ ฟูวาติ ไปใช้ ตัวเข้ามุมนี่นะ เฮ้ยฮาว ฟูวาติ ไม่เฮล ไม่เลย อาจจะได้ว่าอยู่ไหน ฟูวาติ นี่เสียงมันแบบศพจีนแตก เฮ้ย คุณล่อมันมาเหรอ มีคนงงเลย ฟูวาติฟูวาติ เฮ้ยเล่นครั้งแรกยังงงหน่อย อยู่ข้างนอกแน่เลยก็อยู่ข้างนอกอยู่ เขาอยู่ข้างในเดินไปแล้ว ฟูวาติ เด็กน้อยอะ เด็กน้อยสลัม เนี่ยตัวเมื่อกี้ Among Us ตัวเล็กจาก Among Us Among Us เสียงแบบเซอร์ลาว ภาพมันใช้ยังไงวะ อย่าอยู่ข้างบนนะข้างในดีกว่า ว่าจิ ไปแล้วจ้า ล้อมันทำไมวะ โอ้ตัวเล็กเว้ย Among Us เสียงหายไปแล้ว เฮ้ย ขอยาหน่อย นี่คืออะไร อะไรเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนหมัดเลย เพื่อ เฮ้ยสัตว์ประหลาดอยู่ไหน เอาไปไม่ได้ What the is that? เฮ้ยฟัวตี กูหิวเลือดอยู่ What the is that? เฮ้ยจะเลิกตามกูเฮ้ยเอาเลิกตามกู เลิกตามกู ไปตามกู เอาตรา ได้แล้วก็จบแล้ว มูฮาฮา เออ อีกแล้วเหรอ เบลอ เฮ้ยบาเด้ กดกล้วย กินกล้วยกินกล้วยตรงนี้เลยเหรอ กินกล้วยตรงนี้เลย มันไปอยู่ข้างนอกเฮ้ย บัดดี้ เสียงมันข้างนอกนั่นแหละเฮ้ยถ้าเราจุกตรงนี้ก็คงจะได้แล้วเนาะ นี่มันทะลุมาไม่ได้ เฮ้ย มันกำลังสวบ มันมาแล้ว หายใจไม่ค่อยแรงเลย เป็นหอบเลยเพื่อน เออ stupid What the เออเบคอน มันไล่ตามมาไหมวะ เฮ้ย ขอกล้วยหน่อยกินกล้วยเพิ่มพลังได้ไหม เจอแต่ กระดูกหัก ขอยาหน่อยได้ไหมเจ๊ ไม่มียามีแต่ขนม AFK ได้ไหม ไม่ได้ เอาออฟ เพื่อนมียาไหมเทนทีม ตายแล้วไม่ปิดหน้าจอเหรอวะ เครื่องดับเฮ้ย มันเครื่องอะไรกัน กินได้ไหม เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้วเหลือ1 นาที โดนทีเดียวมันจะแบบ What the อยู่ไหนเนี่ยเลยเฮ้ยกูออกไหนเนี่ยเออกูต้องข้างนอกดีวะ ทางไหนกูตัวแตกครับ อ๋อนี่มีในนี้มีกล้วยไหม อีก2 อัน เสียงเชี่ยวะ มึงแดกข้างนอกเหรอ เพื่อนมึงแดกซอยจูเหรอมึงเคี้ยวเสียงดังเกินไปแล้วนะ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน บร เจอกล้วย แค่อันเดียว ไล่บาร์ดี้มันอยู่ในห้องนี้ไหม เฮ้ยเจอไฟฉายละ นี่ไงกว้างสุดท้าย โอ้กินก็หมดแล้ว กินก็หมดแล้ว แค่นี้ก็รอแล้วก็จุกในห้องนี้ไปเลย มันมาแน่เลย มันไม่มา กูรอเลยกูรอเลยเอ้าเพื่อน เฮ้ยหันหลังมาไป เฮ้ย นี่มันออกแบบมาให้พวกคนสูงเลยด้วย เฮ้ยฟูบอตี้มันจะมาทางนี้หรือเปล่า นั่นก็มีนี่ก็มี กูว่ามาแน่เลย มันมีทางนี้ ดูซิมันจะอยู่หรือเปล่าไม่มาเดี๋ยวไม่เสี่ยง11 10 9 8 7 6ฮะนับไป นับไปเลยแล้ว ฮะ มันเพิ่มเวลา ฟูวาตี้มันมีพลังเพิ่มเวลา ตอนนี้เหลือ2 คน 6 5เบลอ ไม่ได้เป็นเลย มันมิสเตอร์โซนิกเฮ้ยเอียดีมาตอนนี้ตอนสุดท้ายไม่ได้เป็นเลย เบื่อ ตานี้ไม่มีไฟเดินชนของแน่ ต้องเดินรอบแมป ทำไม รถทำไมรถเร็วจังวะ โคตรงงเลย เพื่อน นายเป็นคนล่อมาใช่ไหม ขอยืมไฟฉายได้บอ เก็บไม่หาไฟฉายยากจังวะ มืดก็มืดเจอแต่อันนี้ไม่มีใครเก็บ ด้านหลังกู กูรู้แล้วมึงล่อมาแน่นอน เอออีเขียว เจอนี่แหละ มันเรืองแสง ไฟฉายไม่เรือง ทำได้อย่างเดียววิ่งรอบเกาะ มีคนตายตรงนี้หรือไงวะตายหน้าห้องน้ำนะ จะเป็นหน้ารถเร็วรถเร็วเหลือเกิน เฮ้ยตัวเองสามารถสั่งคอเสียงได้เหรอ เพื่อนตายมันมีประโยชน์หน่อย แบบนี้ละเอาต้าไฟฉาย มีไฟฉายแล้วอาถรรพ์เลย เสียงอะไรวะ มันนี่กว้างดีว่ะวิ่งมาตรงนี้ตั้งหลายเดียว ตกใจเสียงไฟ เพื่อน มันทำเชี่ยอะไรลงไป ตาสุดท้ายละ ขอหยุดรอดนะ ไม่ได้เป็นเลย ฟูวาติเฮ้ย เพื่อน ทิ้งแม่งอุ้ย ทิ้งทำไม ของดีดี ว่าแล้ว กูลง กูหนี กูเข้าเต็นท์เฮ้ย เต็นท์เต็นท์ก็ไม่ได้ช่วยกู กูสู้มันได้ไหม กูตาย กูตาย เฮ้ เออ เดือ ไป จบ